เกิดอีหยังขึ้นค่ะพี่น้องคะน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพงนะคะ ลูกสาวบอสโจ ลาวได้ออกมาลั่นกลางคลิปค่ะ บอกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยสมควรแก่เวลา ได้เวลาปิดตำนานแล้ว พี่น้องคะทำไมน้องอุ๋งอิ๋งคือได้เว้าออกมาแบบนี้ บอกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยฮอดเวลาแล้ว ได้แก่เวลาที่จะปิดตำนานไปได้แล้ว ปิดจริงไหม ปิดเพราะอะไร เดี๋ยวสาวไอจะมาเว้าให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นผู้ใดยังบ่ได้ติดตามสาวไอและช่องมักหมอลำ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องมักหมอลำ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวไอทำคลิปต่อไปแล้วก็จะได้บ่พลาดค่ะ อัปเดตข่าวสารหมอลำในทุกๆวันค่ะพี่น้องค่ะก่อนสิมาเว้าเรื่องนี้เนาะพี่น้องค่ะ ก็อัปเดตข่าวเรื่องราวดีๆของน้องอุ๋งอิ๋งกันก่อน เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นสิเฮ็ดบุญใหญ่นะคะใกล้สิฮอดมื้อแล้วก็คือวันที่ 1 และวันที่ 2 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ฤกษ์งามยามดีเนาะเพิ่นก็จะจัดบุญกฐินนะคะที่วัดบ้านหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษพ่อพ่อแม่แม่นะคะ FC แฟนคลับนะคะแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง ผู้ใดว่างสะดวกอยากจะร่วมทำบุญกับน้องอุ๋งอิ๋ง กับบุญใหญ่ครั้งนี้ก็สามารถนะคะไปที่หน้างานได้เลยเนาะที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วัดหนองคู และนะคะผู้ใดที่บ่ว่างบ่สะดวกอีหลี ก็นะคะ 1 วันนะคะ สามารถเข้าไปชมไลฟ์เข้าไปในไลฟ์ได้ 1 วัน 129 บาท ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งเองก็ได้อัดคลิปบอกพ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆแล้ว ผู้ใดอยากทำบุญร่วมกันนะคะก็สามารถเข้ากลุ่มปิดได้ 1 วัน 129 บาทเนาะสำหรับคลิปนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็ลงนะคะในเพจ Facebook ส่วนตัวนะอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพงไปทำบุญกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อไปร่วมบุญกับลูกสาวหลากันเนาะพี่น้องอ่ะพี่น้องขาต่อค่ะพี่น้องขาสำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง เพิ่นได้เว้าว่าจังใดเนาะเพิ่นบอกว่าสมควรแก่เวลาแล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพง ควรปิดตำนานไปได้แล้ว เรื่องจริงไหมหรือว่าสาวไอปรุงแต่งขึ้นเองอ่ะเดี๋ยวสาวไอขอเปิดคลิปเป็นหลักฐานเลยค่ะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเว้าจริงแล้วเว้าไว้จังใดอ่ะพี่น้องคะแป๊บหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องอ่ะพร้อมกันนะคะพี่น้องคะ
เหลือแต่ซากแท้คันบ่กลับมาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นตำนานแท้
เหลือแต่ซากแท้พะนะ โอ้พ่อนี่ไปมือเด้อลูกเด้อพ่อกันจ้า พ่อไปหาเราจ้า โอเคจ้า
เหลือแต่ซากแท้คันบ่กลับมาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นตำนาน
น้องบอกว่าพี่น้องขาเหลือแตะซากแท้คันบ่กลับมา สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ปิดตำนานแน่ๆ พ่อโจบ่กลับ พ่อโจเพิ่นกะไปทำงานที่กรุงเทพนะคะ พี่น้องคะ คือตอนนี้นะคะ พ่อโจลาวไปเบิ่งสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่ ตอนก่อนหน้านี้นะคะ สาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยจะมีงานแสดงที่หมอชิต 2 แต่ว่าตอนนี้ก็บ่ได้แสดงแล้วเนาะพี่น้องคะ น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ หรือว่าบอสโจมีการโทรคุยกันค่ะ โดยการวิดีโอคอลคุย ลูกสาวหล่าเพิ่นก็เอิ้นพ่อเพิ่นกลับนั่นล่ะ ถ้าพ่อบ่กลับเนี่ย ปิดตำนานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแท้ๆ โมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างนะคะ พ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋ง พี่น้องขามาอ่านทางด้านคอมเมนต์กันค่ะ ทางด้านคอมเมนต์เนาะ พลังรักพลังเงียบเพิ่นบอกว่าอย่าจื่อ พ่อโจอย่าจื่อเด้อ พ่อไปถ่ายคลิปนำแต่ผู้สาว ลูกต้องเลี่ยงกลับบ้านด่วน สำหรับคอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่าพ่อน่ะ ไปถ่ายคลิปแต่กับผู้สาว ลูกสาวหล่าก็หวงอีพ่อ ป๊าด อีหล่าคือเว้าคักแท้ พ่อลูกเว้ากัน FC ก็มีความสุข ฟ้าวได้ฟ้าวกลับเด้อบอส บอส อีหล่าน้อยเดือดแล้วว่าซั่น อีหล่าคิดถึงพ่อโจแล้วไม่ได้เจอหลายวัน พ่อลูกเพิ่นพ้อกันยามใดน่าฮักตลอด ฟ้าวๆ ครับ รีบกลับด่วน จังบ่จ้าบาดนี้ รักและคิดฮอดอีพ่อแหละ ถึงได้บ่นหาอีพ่อ ฟ้าวเด้อพ่อ รีบกลับเด้อพ่อ ฟ้าวเด้อจ้า คือเจ้าบ่พ่อ มีคนบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเหมือนกันกับบอสโจค่ะ คักบ่บอส ลูกสาวคิดฮอด พ่อโจฟ้าวกลับเด้อ พ่อลูกเว้ากันน่ารักมาก พ่อยอมทุกอย่าง พี่น้องคะ อย่างที่บอกแหละว่าตอนนี้บอสโจเองเพิ่นกะเดินทางไปที่กรุงเทพเนาะพี่น้องคะ ไปดูงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ แล้วก็ไปอัดเพลงใหม่ให้กับนะคะ พี่ก้อยชาลินีนะคะ ซึ่งนะคะต้องเดินทางไปกรุงเทพ แล้วก็บ่ได้อยู่กับน้องอุ๋งอิ๋ง น้องอุ๋งอิ๋งก็เลยคิดฮอดอีพ่อค่ะ บอกอีพ่อว่าฟ้าวกลับเด้อ เพราะว่าเห็นอีพ่อเนี่ยไปถ่ายคลิปกับผู้สาวหลายคนหลาย บ่ได้ หวงนะคะ หวงอีพ่อ ถ้าบ่กลับมาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมุ่นแท้ ปิดตำนานแท้ๆ เพิ่นว่าพี่น้องคะ โมเมนต์น่ารักจริงๆ พี่น้องคะ น้องอุ๋งอิ๋งคนนี้น่ารักมากเนาะ เป็นอย่าง FC แฟนคลับคือรักคือฮักนะคะ เด็กคนนี้เพราะว่าเป็นเด็กบ้านๆ เป็นเด็กที่น่ารักเนาะ เราก็จะเห็นโมเมนต์หลายๆ ครั้งนะคะ ระหว่างคุณพ่อกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็คือบอสโจเนี่ยล่ะ โมเมนต์เพิ่นเว้าหยอกกันหลายๆ เทื่อเนี่ยเป็นโมเมนต์ที่น่ารักค่ะพี่น้องคะ พ่อโจเองก็น่ารักสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งมากๆ แล้วน้องอุ๋งอิ๋งเองพี่น้องคะ เฮาก็เห็นว่าน้องอุ๋งอิ๋งเองก็เป็นเด็กบ้านๆ เป็นเด็กที่น่ารักกับทุกคนนะคะ ทั้งกับพ่อเอก แม่น้อยนะคะ แล้วก็บอสโจ ซอนุช น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ น่ารักกับทุกคน รวมถึงน่ารักกับ FC แฟนคลับด้วย พี่น้องคะ อ่ะ สาวไอก็ไหนๆ ก็พูดถึงเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งกันแล้วนะคะ ขออัปเดตเพลงสาวส่ำน้อยคอยฮักกันแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนหน้านี้นะคะ เฮาก็รวมใจรวมพลังกันเนาะพี่น้องคะ ปั่น 1 วัน 1 ล้านวิวเนาะ ณ ปัจจุบันนี้พี่น้องคะ เพลงสาวส่ำน้อยคอยฮักเนาะ อัปเดตตอนนี้นะคะ 1.8 ล้านวิวแล้ว ผ่านมาไม่กี่วันเองพี่น้องคะ 1.8 ล้านวิวแล้ว พ่อๆ แม่ๆ ก็อย่าลืมไปดันกันเด้อ ฟังบ่เบื่ออีหลีค่ะ สำหรับเพลงนี้ I Love You นะคะ บ่รู้ผู้ใดสิเว้าใส่เนาะพี่น้องคะ อ่ะ เป็นกำลังใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพงกันด้วย และก็ฝากถึงบอสโจนะคะ ฟ้าวกลับเด้อ คันซั้นนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ มุ่นแท้ นะคะ ปิดตำนานแท้ๆ เด้ อีหล่าบ่ได้ขู่เด้ อีหล่าเอาจริงเด้ เนาะ อีหล่าเนาะ อ่ะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สาวไอก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ